ธรรมะของพระพุทธองค์ว่าด้วยเรื่องสติปัฏฐานสี่มีอยู่สี่ข้อ กาย เวทนา จิต ธรรม สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมใหม่ จงท่องความหมายนี้ไว้ก่อน ข้อที่หนึ่ง กายานุปัสสนา สติปัฏฐาน แปลตามศัพท์ว่า พิจารณากายในกาย นี้สักแต่ว่ากาย ไม่มีตัวตนบุคคลเราเขา แต่โดยวิธีปฏิบัติแล้ว ให้เอาสติ เอาจิต เพ่งดูกาย ยืน เดิน นั่ง นอน เหลียวซ้าย แลขวา จะคู้แขนเหยียดขา ต้องติดตามดู คือใช้สตินี่เอง ดูร่างกายสังขารของเรา อันนี้เรารู้ไว้เป็นเบื้องต้นก่อนสำหรับข้อหนึ่ง ข้อที่สอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนาเป็นสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ บัญชาการไม่ได้ ต้องเป็นไปตามสภาพนี้ และเป็นไปตามธรรมชาติเหล่านี้ เวทนามีอยู่สามประการด้วยกัน ได้แก่ สุขเวทนา ทุกขเวทนา และอุเบกขา เวทนาทั้งสามประการนี้ จุดมุ่งหมายก็ต้องการจะให้สติไปพิจารณาเวทนานั้นๆ เช่น ฝ่ายสุขก็มีทั้งสุขกาย สุขใจ อันนี้เรียกว่าสุขเวทนา แล้วก็ทุกข์กาย ทุกข์ใจ หรือจะว่าทุกทางด้านกายและใจก็ได้ เรียกว่าทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนา ก็คือไม่สุข ไม่ทุกข์ จิตใจมักจะเลื่อนลอยหาที่เกาะไม่ได้ เรียกว่าอุเบกขาเวทนา วิธีปฏิบัติต้องใช้สติกำหนด คือตั้งสติระลึกไว้ ดีใจก็ให้กำหนด กำหนดอย่างไรหรือ กำหนดที่ลิ้นปี่ หายใจยาวๆ จากจมูกถึงสะดือให้ได้ หายใจขึ้น ลงยาวๆ กำหนดว่า ดีใจหนอ ดีใจหนอ ทำไมต้องปฏิบัติ ถ้าเราสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมาได้ครบ ป้อนข้อมูลเข้าไป รู้หนอ รู้หนอ เดี๋ยวสติรวมยึดมั่นในจิต จิตก็แจ่มใส ความทุกข์นั้นก็จะหายไป อุเบกขาเวทนา ไม่สุข ไม่ทุกข์ ส่วนใหญ่จะประมาทพลาดพลั้ง จึงต้องกำหนดทุกอิริยาบถดังที่กล่าวนี้ ข้อที่สาม จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต้องท่องให้ได้ ทำไมเรียก จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ฐานของจิตต้องยึดในฐานทัพนี้ จิตเป็นธรรมชาติที่คิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ไว้ได้ เหมือนเทปบันทึกเสียง จิตเกิดที่ไหน ผู้พัฒนาจิตต้องรู้ที่เกิดของจิตอีกด้วย จิตเกิดทางอายตนะ ธาตุอินทรีย์นี่เอง จะพูดเป็นภาษาไทยให้ชัด ตาเห็นรูป เกิดจิตที่ตา หูได้ยินเสียง เกิดจิตที่หู จมูกได้กลิ่น เกิดจิตที่จมูก ลิ้นรับรส เกิดจิตที่ลิ้น กายสัมผัสร้อนหรือหนาว อ่อนหรือแข็ง ที่นั่งลงไป เกิดจิตทางกาย เรียกว่า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน วิธีปฏิบัติทำอย่างไร ให้ทำอย่างนี้ ที่มาของจิตรู้แล้ว เกิดทางตา ตาเห็น เห็นอะไรก็ตั้งสติไว้ จับจุดไว้ที่หน้าผาก อุณาโลมา กดปุ่มให้ถูก เหมือนเรากดเครื่องคิดเลข บวกลบคูณหารมีครบ กดปุ่มให้ถูก แล้วผลลัพธ์จะตีออกมาอย่างนี้ เห็นหนอ เห็นหนอ เห็นอะไร เห็นรูป รูปอยู่ที่ไหน สภาวะรูปนั้นเป็นอย่างไร สภาพผันแปรกลับกลอกหลอกลวงได้ เยื้องย้ายได้ทุกประการ เรียกว่า รูปเป็นเครื่องสมมุติ และเป็นเครื่องทำลายได้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แปรปรวน ดับไป คือรูปต้องกำหนด นักปฏิบัติอย่าทิ้งข้อนี้ ไม่ได้ในจิตตานุปัสสนา สติปัฏฐาน เป็นธรรมชาติของจิต เกิดที่ตา เกิดแล้วกำหนด ข้อที่สี่ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นการปฏิบัติการในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมในธรรม ธรรมนอกธรรมใน ธรรมกับธรรมมันต่างกัน ทำไปแล้วเป็นกุศลหรืออกุศล ทั้งทางโลกและทางธรรม มันอยู่ร่วมกันนี่ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เรียกว่าธรรมนอก ธรรมใน ธรรมจิต ธรรมใจ ธรรมอารมณ์ แสดงออกเป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง ส่วนใหญ่เราจะเข้าข้างตัวเอง เลยคิดว่าตัวเองนะคิดถูก ทำถูกแล้ว ถ้าเรามานั่งเจริญกรรมฐานแก้ไขปัญหา กำหนดรู้หนอ รู้หนอ คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เพราะเรายังไม่รู้จริง รู้หนอ หายใจยาวๆ รู้หนอ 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 เดี๋ยวรู้เลย ว่าที่เราทำพลาดผิดเป็นอกุศล ไม่ใช่กุศล มวลเป็นอกุศลกรรม จากการกระทำทางกาย วาจา ใจ ก็ถ้าแสดงออกเป็นอกุศล นี่ธรรมานุปัสสนาเชิงปฏิบัติการ ไม่ใช่วิชาการนะ บางคนบอกถูกปฏิบัติการจะรู้ตัวเลยว่า เราทำไปนั่นเป็นกุศล ผลงานส่งผลคือ เป็นบุญที่เป็นความสุขกับสิ่งที่ได้ทำนี้ ถ้ามีกิจกรรมทำได้ไม่ยากเลย อยู่ตรงนี้เอง รู้หนอ อ๋อ รู้แล้ว ไปโกรธทำไม ไปโกรธรูปนาม หรือไปโกรธใคร ตัวโกรธอยู่ที่คนโน้น ทำให้เราโกรธหรือ ตัวโกรธไม่ใช่อยู่ที่คนโน้น อยู่ที่เรา อยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจ อยู่ที่จิต เก็บความโกรธเข้าไว้ จะมีแต่ความเป็นโทษ มีความเศร้าหมองใจตลอดเวลา จะไม่เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้แก้ปัญหาไม่ได้เลย การสร้างปัญหาด้วยโทสะ สร้างปัญหาด้วยผูกเวร สร้างปัญหาด้วยผูกพยาบาท สร้างปัญหาแน่อย่างนี้เป็นต้น การปฏิบัติเป็นการแก้ปัญหา ไม่ใช่สร้างปัญหา เหมือนอย่างที่เข้าใจ และมีปัญญาเห็นอารมณ์เรา ดูอารมณ์จิตของเรา ดูจิตใจของเราต่างหาก อย่างนี้เป็นต้น การชี้ทางหรือแนะแนว รับรองได้ผลทุกคน เห็นหนอ ก็ต้องส่งกระแสจิตจากหน้าผากออกไป เพราะว่าเราจะสังเกตตัวเองได้ทุกคน ความรู้สึกจะมารวมที่หน้าผากหมด ภาษาจีนเรียกว่าโงเห้ง มันจะมีแสงที่หน้าผากนะ ตอนนี้ไม่อธิบาย ถ้าจิตสูงจะเห็นเองว่า ดูหน้าคนดูตรงไหน โงเห้งอยู่ตรงไหน ธรรมะแปลว่าทุกข์ ไม่ใช่ความสุข ความสุขที่แน่นอนมีที่ไหน นอกเหนือจากบรมสุข คือพระนิพพานเท่านั้น ความสุขในโลกมนุษย์ มีแต่เจือปนหมด ไม่มีของจริงเลย มีแต่ของปลอดยั่วยุ มีแต่ของที่เป็นเก๊ ที่เรามานั่งในห้องกรรมฐาน มาใช้ของจริงกัน แสดงออกของจริงทั้งนั้น แต่เราจะทนรู้ของจริงหรือไม่ประการใด เป็นเรื่องของท่านทั้งหลาย แต่ละรายไป คำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าได้รับการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นี่คือคำสอนที่เป็นหัวใจที่ชาวพุทธรู้จักกันดี อริยสัจสี่ คือ หนึ่ง ทุกข์ การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ล้วนเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งปวง สอง สาเหตุแห่งทุกข์ เหตุซึ่งทำให้เกิดความทุกข์คือตัณหาและความทะเยอทะยาน สาม การดับไปของความทุกข์ การดับซึ่งทุกข์ทั้งมวล สี่ หนทางแห่งการดับทุกข์ คือการปฏิบัติตนตามหลักอริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรค เมื่อพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่สวนกวาง พระองค์ทรงตรัสสอนถึงกงล้อแห่งธรรม ทรงเลือกกงล้อเกวียนที่มีซี่แปดซี่ และตรัสสอนถึงทางแห่งอริยแปดประการ คือทางที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วด้วยปัญญายิ่ง ทำให้เกิดปัญญาญาณคือความรู้ยิ่ง ที่นำมาซึ่งความสงบระงับและการเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ คือปัญญาเห็นชอบ หมายถึงการปฏิบัติอย่างเหมาะสมตามความเป็นจริงด้วยปัญญา สอง สัมมาสังกัปปะ คือดำริชอบ หมายถึงการใช้สมองความคิดพิจารณา แต่ในทางกุศลหรือความดีงาม สาม สัมมาวาจา คือเจรจาชอบ หมายถึงการพูดต้องสุภาพ แต่ในสิ่งที่สร้างสรรค์ดีงาม สี่ สัมมากัมมันตะ คือการประพฤติดีงามทางกาย หรือกิจกรรมทางกายทั้งปวง ห้า สัมมาอาชีวะ คือการทำมาหากินอย่างสุจริตชน ไม่คดโกงเอาเปรียบคนอื่นๆมากเกินไป หก สัมมาวายามะ คือความเพียรในการหยุดยั้งการทำอกุศลกรรม และทำกุศลกรรมที่เกิดให้คงอยู่และทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เจ็ด สัมมาสติ คือการไม่ปล่อยให้เกิดความพลั้งเผลอ จิตเลื่อนลอย ดำรงอยู่ด้วยความรู้ตัว อยู่เป็นปกติ แปด สัมมาสมาธิ คือการฝึกจิตให้ตั้งมั่น สงบ สงัดจากกิเลส นิวรณ์อยู่เป็นปกติ ความรู้ในจักรวาล หนึ่ง สรรพสิ่งไม่มีการสูญหาย ทุกอย่างในโลกล้วนอยู่ในกฎของพลังงาน สรรพสิ่งใดๆ ไม่มีคำว่าศูนย์ มีเพียงการเปลี่ยนสถานะจากพลังงานรูปแบบหนึ่ง ไปสู่อีกรูปแบบหนึ่ง สอง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงที่ สรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไป เป็นอนิจจัง สาม กฎของเหตุและผล เพราะมีเหตุจึงเกิดการส่งผล